ฮุนมาเนตลูกไม้ใต้ต้นของฮุนเซน กลับแผลงฤทธิ์อีกรอบ โดยการออกนโยบายแปลกประหลาดและย้อนแย้งกับผลประโยชน์ของประเทศตัวเองอย่างสิ้นเชิง ฮุนมาเนตออกแนวเหมือนเด็กน้อยงอนแม่ แล้วแอบกัดหมอนร้องไห้อยู่มุมห้องมากกว่าจะเป็นผู้นำประเทศ แต่ที่ชวนขำคือไม่ใช่แค่งอนประเทศไทย แต่ดันหักหลังกระทั่งประชาชนตัวเองราวกับคิดว่า การทำลายตัวเองคือหนทางไปสู่ความมั่นคงแห่งชาติ เสียงประกาศจากในทำเนียบของฮุนมาเนตดังกึกก้องไปถึงทุกมุมเขมรว่า จากนี้ไปห้ามนำเข้าสินค้าไทยทุกชนิดเข้ามาในราชอาณาจักรดาวเขมร แต่ทันทีที่ไทยเปิดด่าน สภาพที่เกิดขึ้นกลับเป็นเหมือนหนังซอมบี้บุกเมือง คนเขมรแห่กันเข้ามาแบบล้นทะลัก กวาดสินค้าทุกอย่างแบบไม่เห็นหัวนโยบายจากผู้นำตนเอง ทั้งพริก น้ำปลา ผงซักฟอกยันกระดาษชำระ ถึงขั้นต่อยตบเจ้าหน้าที่ด่านฝั่งเขมร เพราะด่านยังไม่เปิด บางคนลงทุนขายวัวขายควาย เพื่อนำเงินมากว้านซื้อของไทยกลับไปตุนไว้ ใช้ทั้งปี ฮุนมาเนตและฮุนเซนถึงกับหัวหมุน เหงื่อตก ไม่รู้จะอธิบายกับประชาชนยังไงดี แม้แต่เกลือและน้ำปลาที่คิดว่าเป็นสิ่งพื้นฐานที่สุด กลับยังไม่มีผลิตเองในประเทศ เหลือไว้เพียงคำถามว่า ใครกันแน่ที่เป็นประเทศพึ่งพาภายนอก เขมรตั้งเป้าจะส่งเสริมสินค้าเกษตรของเขมร ให้ส่งออกนอกประเทศแทนที่จะขายให้ไทย โดยลืมไปว่าที่ดินอุดมสมบูรณ์ในเขมรนั้น ถูกเวียดนามรวบหัวรวบหางไปเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่พื้นที่แห้งแล้งและปนเปื้อนกับดินแดนระเบิดสมัยสงคราม ก้าวออกไปไถนาวันไหน ต้องพกเครื่องตรวจจับโลหะไปด้วย ดินแดนเขมรแห้งแล้ง การชลประทานไม่มี พอจะใช้แรงงานก็มีแต่คนหนีไปทำงานไทยหมด ที่เหลือก็เป็นแรงงานเด็ก คนแก่และทหารขี้เมาที่ไม่รู้ว่าสองพ่อลูกตระกูลฮุนเพ้อเจ้ออะไรอยู่ได้ทุกวัน และที่ชาวเน็ตขำที่สุดในตอนนี้คือ หวังจะปิดประตูโรงพยาบาลไทยกับคนเขมร โดยให้เหตุผลว่าเพื่อความมั่นคงทางสุขภาพ แต่ลืมคิดไปว่าระบบสาธารณสุขของเขมรนั้น เรียกว่าห่วยแตกยังถือเป็นคำชม ผู้ป่วยเขมรหอบลูกหอบหลานมาเข้าคิวรักษาตามโรงพยาบาลชายแดนไทยทุกวัน แม้แต่พวกชนชั้นนำในตระกูลฮุน ยังลอบเดินทางมารักษาในกรุงเทพแบบเงียบๆไม่กล้าบอกใคร จะไปรักษาที่เวียดนาม ก็คุณภาษาไม่รู้เรื่อง ระบบไม่มีบริการแย่ จะไปรักษาที่ลาวก็ไม่มีหมอเฉพาะทาง ตรวจไปก็ไม่รู้เป็นอะไร สุดท้ายผู้ป่วยเขมรยังคงทะลักเข้าไทยเหมือนเดิม แบบไม่แคร์นโยบายใดๆทั้งสิ้น นโยบายนี้คนไทยปรบมือให้เลย อยากให้จริงจังกับเรื่องนี้สักที จะได้เคลียร์ปัญหาแรงงานเถื่อนที่ลักลอบเข้ามา แถมสร้างภาระทั้งด้านสาธารณสุข อาชญากรรม และสังคม แต่พอถึงเวลาจริง แรงงานเขมรกลับไม่ยอมกลับ ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไป กักไว้ที่ชายแดนไม่นานก็แอบกลับมาอีก ตอนนี้มีแรงงานเขมรผิดกฎหมายในไทยกว่า สี่ ล้านคน เฉพาะขอทานเขมรก็ปาเข้าไป สองแสน คนแล้ว ถ้าตระกูลฮุนมี plan จริง รีบเอารถบัสมารับพวกเขาเลย ประเทศไทยจะสนับสนุนให้แบบเต็มที่ อีกเรื่องคือ อันนี้คือมโนระดับเทพ เขมรจะเอาทหารอะไรมาใช้งาน รถถังมีไหม ปืนใหม่มีไหม งบประมาณมีไหม เงินเดือนทหารยังจ่ายช้าเลย แถมล่าสุดเสนอให้รับบริจาคจากคนทั่วโลกเพื่อซื้ออาวุธ ฟังดูแล้วน่าสมเพชมาก แถมอ้างว่าโดนไทยข่มเหง เลยโดน อี ยู คว่ำบาตรซ้ำเข้าไปอีก เขมรหวังจะเอาจีนมาข่มไทย แต่จีนรู้ทัน ไม่ส่งเรือรบ ไม่ซ้อมรบด้วย แถมยังทวงหนี้แบบสายโหด และประกาศถอนเงินลงทุนออกจากเขมรอีกกว่าพันล้านหยวน เพราะทนไม่ไหวกับโครงการคลองฟูนันเตโช ที่เอาไว้อวด แต่ไม่มีประโยชน์ คลองอะไรไม่รู้ เรือหางยาวยังลงไม่ได้ แต่กล้าบอกว่าเป็นศูนย์กลางโลจิสติกของอาเซียน ชาติไหนที่ได้ฟังก็ขำจนสำลักออกมา อันนี้แค่ฝันกลางวัน บวกจินตนาการหนักเกินขนาด พยายามปั้นภาพให้โลกเห็นว่า กัมพูชากำลังถูกคุกคามจากสยาม พร้อมโยนความผิดทุกอย่างให้ไทย จนประชาชนเริ่มตั้งคำถามว่า ตกลงใครกันแน่ที่ทำร้ายเขมร เพราะนโยบายบ้าบอนี้แหละ ที่กำลังทำลายประเทศตัวเองลงทีละก้าว หากถามว่าศัตรูที่แท้จริงของเขมรคือใคร คำตอบอาจไม่ใช่ไทย ตามที่สองพ่อลูกพร่ำบอกตลอดวัน แต่คือนโยบายอัปยศที่ออกมาแบบไม่ใช้สมอง ราวกับมุ่งทำลายอนาคตของประเทศตัวเองให้ราบคาบ และถ้าใครยังคิดว่าเขมรจะผงาดขึ้นมาเทียบชั้นประเทศอื่นในอาเซียน ภายใต้นายกรัฐมนตรีชื่อฮุนมาเน็ต ก็ขอให้ตั้งนาฬิกาปลุก เพราะนี้ไม่ใช่แค่ฝัน แต่มันคือฝันร้ายของคนทั้งประเทศ ภาพฮุนมาเน็ตเข้าพบมาคงผู้นำฝรั่งเศสกำลังกลายเป็นข่าวใหญ่ในเขมรและไทย โดยมีนายชองฟรองชัวตันรัฐมนตรีอะไรของเขมรอะไรก็ไม่รู้ ที่ฮุนมาเน็ตอุปโลกแต่งตั้งให้ติดตามตนเองไปดูงาน ทะเลและสิ่งแวดล้อมที่เมืองนิสประเทศฝรั่งเศส ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกแปด นายชองฟรองชัวตัน ชื่อเหมือนคนฝรั่งเศส แต่ตัวจริงเป็นคนเขมร เป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสเขมร ที่ฮุนมาเน็ตลากไปประชุมที่เมืองนิสฝรั่งเศสด้วย เพื่อสร้างภาพมาหลอกคนเขมรว่าฮุนมาเน็ตบรรลุข้อตกลงกับผู้นำฝรั่งเศส ที่จะช่วยเหลือจัดหาแผนที่ของฝรั่งเศสที่มีปัญหากับแนวเขตแดนไทยให้ พร้อมเต้าข่าวหลอกคนเขมรทั้งประเทศว่าผู้นำฝรั่งเศสยินดี ที่จะช่วยเหลือเขมรให้นำตัวปราสาทหลายแห่งของไทยกลับคืนประเทศเขมร โดยฮุนมาเน็ตใช้เวลาหารือกับผู้นำฝรั่งเศสถึง ห้า วันในเรื่องนี้ แต่ข่าวความจริงก็คือตัวแทนรัฐบาล หนึ่งร้อยสิบ ประเทศ ที่เข้าร่วมประชุมว่าด้วยการปกป้องทะเลและสิ่งแวดล้อม ที่ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพที่เมืองนิสเป็นระยะเวลา ห้า วัน หลายประเทศส่งรัฐมนตรีและตัวแทนที่สำคัญเข้าร่วม แต่ฮุนมาเน็ตผู้นำเขมร เลือกใช้โอกาสนี้สร้างภาพหลอกเขมรและอุปโลกแต่งตั้งนายชองฟองชัวตัน ที่ให้ดูน่าเชื่อถือติดตามตนเองไปด้วย พร้อมช่างภาพและฮุนมาเน็ตยอมเดินทางมาด้วยตนเอง ภาพที่ออกมาระหว่างการถ่ายคู่กันของฮุนมาเน็ตกับมาคงผู้นำฝรั่งเศส จึงออกมาแบบเวอร์วังอลังการและดูไม่เป็นธรรมชาติ ที่ฮุนมาเน็ตพยายามให้ภาพออกมาเสมือนว่ามีความใกล้ชิดและผูกพันกันมากของตนเองกับผู้นำฝรั่งเศส แต่ถ้าในความเป็นจริงแล้วฝรั่งเศส อดีตเจ้าอาณานิคมของเขมรและสปปลาวที่กรุงสยามได้แบ่งดินแดนให้ในอดีต นับตั้งแต่สิ้นสุดยุคการล่าอาณานิคมลง ฝรั่งเศสก็ไม่เคยหันมาเหลียวแลประเทศเหล่านี้อีกเลย มีแค่ให้สิทธิพิเศษพลเมืองของอดีตประเทศราช เข้าประเทศฝรั่งเศสได้เป็นกรณีพิเศษเท่านั้น
จนทำให้สองประเทศนี้ต้องวิ่งไปซบจีนแทนในปัจจุบัน ฝรั่งเศสจึงไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่แนบชิดใดๆกับเขมร ตามที่ฮุนมาเน็ตกับนายชองฟองชัวตันที่ออกมาให้ข่าวหลอกลวงคนเขมร เราไม่ได้คาดหวังว่าการเข้าหารือกับผู้นำฝรั่งเศสจะประสบความสำเร็จ แต่เราคาดหวังว่าจะดำเนินการนำเรื่องนี้ไปให้สุดความสามารถให้ได้ นี่เป็นคำพูดลงท้ายของนายชองฟองชัวตัน ที่สื่อสารไปให้กับคนเขมร
อีกไม่นาน ถ้าตระกูลฮุนยกเรื่องหลอกลวงพวกนี้มาเล่นไม่เลิก คนเขมรและคนไทยทั้งประเทศ จะได้รู้ความจริงจากสถานทูตฝรั่งเศสในประเทศไทย ออกมาชี้แจงความจริงเอง น่าจะเป็นการตอกย้ำฝาโลงให้คนทั้งโลกเชื่อว่า ตระกูลฮุนคือต้นแบบอาชญากรรมหลอกลวง และประเทศเขมรคือแหล่งอาชญากรรมที่เลวร้ายที่สุดในภูมิภาคอาเซียนที่เป็นความจริง และบทเรียนการหลอกลวงแบบน่าเกลียดต่อคนเขมร และใช้ผู้นำในประเทศอื่นๆ มาสร้างภาพหลอกลวง เพื่อผลประโยชน์ของตระกูลตนเอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงไม่มีประเทศไหน อยากจะคบค้าสมาคมกับเขมรเลย นี่คือเหตุผลว่าทำไมสิงคโปร์ถึงเสนอให้อาเซียนไล่เขมรออกจากกลุ่มประเทศอาเซียน นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนเวียดนามถึงได้เกลียดเขมรเข้าไส้ แล้วเรียกว่าเผ่าพันธุ์พวกนรคุณ นี่คือเหตุผลว่าทำไม อี ยู ถึงประกาศคว่ำบาตรเขมร นี่คือเหตุผลว่าทำไมญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา ถึงได้ยุติให้เงินสนับสนุนช่วยเหลือเขมร ในฐานะเป็นประเทศที่ยากจน นี่คือเหตุผลว่าทำไมจีนถึงได้ยุติความร่วมมือทางทหารกับเขมร และถอนเงินลงทุนออกจากเขมร และเริ่มทวงหนี้เขมรให้ต้องรีบใช้คืนทั้งหมด นี่คือเหตุผลว่าทำไมญี่ปุ่นถึงได้ถอนสถานทูตออกจากเขมร เพราะเป็นชาติที่หาความจริงใจไม่ได้ เขียนอีกสามปีก็ไม่จบถึงความเลวร้ายของตระกูลฮุน ที่สำคัญในตอนนี้เขมรกำลังประสบปัญหาอย่างหนัก อินเทอร์เน็ตเริ่มใช้ไม่ได้ ไฟฟ้าเริ่มติดติดขัดขัด เศรษฐกิจภายในประเทศกำลังถึงจุดล่มสลายลง บ่อนคาสิโนกลายเป็นเมืองร้าง พนักงานเริ่มทยอยลาออกกันหมด คนในชาติกำลังขาดแคลนอาหารอย่างหนัก และประเทศไทยกำลังไล่ล่าแรงงานเถื่อนเขมรทั้งหมดในประเทศไทย ผลักดันกลับคืนเขมรทั้งหมด